วันนี้เรามาลองเพาะถั่วงอกอีกวิธีหนึ่งนะคะ ตั้งแต่ลองมาหลายวิธีมีวิธีนี้แหละที่ดูว่าจะสะดวกง่าย ไม่ยุ่งยากนะคะ เตรียมถั่วเขียวนะคะ ถั่วเขียวยี่ห้ออะไรก็ได้ที่ซื้อมาจากห้างอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ครึ่งกิโลนะคะ วันนี้เราจะ เพาะสักประมาณ ขีดครึ่ง กะว่าผัดได้2จานค่ะ วันนี้มีที่ตวงนะคะ ใช้แก้วนี้ตวง แก้วนี้ความจุอยู่ที่ 50 มิลลิลิตร ขีดหนึ่งก็จะ2แก้ว แบบนี้นะคะ 1 2เราเอา3ถ้วยนะคะ 3ถ้วย ล้างน้ำให้สะอาดนะคะ คัดเม็ดที่ ไม่สมบูรณ์ทิ้งไป เราก็จะเก็บเหลือแต่น้ำที่ เก็บไว้แต่เม็ดที่มัน จมน้ำนะคะ อันไหนที่ลอยน้ำก็ถือว่าเม็ดไม่สมบูรณ์ มันจะไม่ค่อยงอก แต่เมล็ดถั่วเขียวที่ซื้อมาแบบถุงอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่เขาจะคัดมารอบหนึ่งแล้ว มันก็จะไม่ค่อยมีอันที่ต้องทิ้งนะคะ สังเกตดูว่าเนี่ย ก็จะดีหมดเลย เราก็ล้างน้ำสัก 2-3 น้ำให้ ฝุ่นละอองเศษต่างๆ หมดไปนะคะ จะได้ไม่มาปนเปื้อนในถั่วงอกของเรา ล้าง3น้ำนะคะ แล้วก็ใช้ตะแกรงกรองออก แบบนี้ พอเราได้น้ำเดือดแล้วนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ น้ำเดือดเราก็จะเอามา ทำน้ำอุ่นเพื่อที่จะแช่เมล็ดนะคะ น้ำอุ่นก็คือน้ำ1แก้ว น้ำร้อน1แก้วแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นน้ำเย็น1แก้วในปริมาณเท่ากัน ที่เหลืออยู่นี่ก็จะอีกนิดหน่อย ไม่ถึงครึ่งแก้ว เราก็จะเติมน้ำไป แบบนี้นะคะ เราก็จะได้น้ำอุ่นใน อุณหภูมิที่พอเหมาะ เสร็จแล้วก็เอาเม็ดถั่วลงเลยค่ะ แช่แบบนี้นะคะ แช่ทิ้งไว้น้ำอุ่นเราเนี่ยจะค่อนข้างอุ่นร้อนนะคะ ก็คือเอามือลงไปคนอย่างเงี้ย จะรู้สึกร้อนจะอยู่นานไม่ได้นะคะ อันนี้คือน้ำอุ่นที่เหมาะแก่การ กระตุ้น เม็ดถั่วเขียวนะคะ เราจะแช่ทิ้งไว้ประมาณ 4-5 ชั่วโมงแล้วก็จะมาเพาะกันค่ะ ได้เวลาเพาะถั่วงอกแล้วนะคะ เราแช่น้ำอุ่นไว้ 4 ชั่วโมง เดี๋ยวเรามา เพาะกัน ก่อนจะลงมือเพาะถั่วอยากจะให้ดูตรงนี้หน่อยนะคะ ถังค่ะ ถังที่เราเตรียมมาไว้สำหรับเพาะถั่ว เป็นถังแบบนี้นะคะ ซื้อมาจากร้าน 20 บาทค่ะ ขนาดเล็กพอดี ไม่ใหญ่มาก ซื้อมาแล้วเจาะรูค่ะ เจาะรู 1 ชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น 4 ชั้นนะคะ เป็น 4 วง เจาะในจุดที่น้ำเขาจะลงมาค่ะ จุดที่ อยู่ต่ำสุดของก้นถังนะคะ เจาะทีๆเราก็จะให้ น้ำระบายได้ดีนะคะ ถังที่ซื้อมาก็จะเป็นถังที่มีฝาแบบนี้นะคะ เป็นถังมีฝาเพื่อเราจะช่วยในการ ทึบแสงในระหว่างเพาะถั่วงอกนะคะ นอกจากถังก็จะมีตัวนี้ ตะข่ายพลาสติกนะคะ ตะข่ายพลาสติกก็จะซื้อมาขนาดรูเล็กๆเนี่ยค่ะ เนี่ยดูขนาดรู จะเล็กๆพอดีให้รากถั่วลอดลงไปนะคะ เพื่อการ ทำให้ถั่วเป็นชั้นๆ แล้วก็ตัดรากถั่วง่ายขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราเตรียมมา แล้วนอกจากนั้นก็จะมีผ้าหรือ ฟองน้ำค่ะ ผ้าสะอาดแบบนี้นะคะ ช่วยเก็บความชื้นหรือฟองน้ำค่ะ ช่วยเก็บความชื้นมีแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะคะ ก่อนที่เราจะเพาะเราก็จะเอาผ้าเอา ฟองน้ำเนี่ยชุบน้ำนะคะ ชุบน้ำให้ฉ่ำเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ชุบน้ำให้ฉ่ำเลย เสร็จแล้วก็ เอาเก็บไว้ ค่อยๆใช้ทีละชั้นนะคะ แบบนี้นะคะ หลังจากรอง ก้นถังด้วย ฟองน้ำนะคะ เราก็จะเอาแผ่นพลาสติกที่เราเตรียมมาวาง1ชั้นนะคะ วางลงไป1ชั้น เพื่อที่จะเป็นตัวรองให้กับรากถั่วงอกค่ะ แบบนี้เสร็จแล้วเราก็เอาเม็ดถั่วโรยลงไปนะคะ โรยลงไปไม่ต้องหนานะคะ ก็คือให้ถั่วอยู่ เกลี่ยแล้วให้ถั่วอยู่ที่ ไม่ซ้อนกันค่ะ ถั่วไม่ซ้อนกันต่างคนต่างอยู่จะได้ไม่แย่งกันยืดยาวนะคะ ถั่วจะได้อวบอ้วน เนี่ยค่ะ ก็จะได้1ชั้นแล้วนะคะ พอได้1ชั้น ชั้นที่2เราก็เอาฟองน้ำ ลงไปแบบนี้ ถ้าไม่มีฟองน้ำก็ใช้เป็นพลาสติกแบบนี้เลยก็ได้นะคะ ก็จะได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าความชุ่มชื้นอาจจะน้อยต่างกันนิดหน่อย ไม่ซีเรียสค่ะ ก็เอาถั่วลงไปเป็นชั้นที่2นะคะ ชั้นที่2ก็เกลี่ยให้เสมอ อันนี้เม็ดถั่ว แตกหักเราก็เก็บทิ้งนะคะ เดี๋ยวเขาจะเน่าพาเพื่อนเน่าด้วย เสร็จแล้วค่ะ เราก็ เนี่ยค่ะ ชั้นนี้เราไม่มีฟองน้ำแล้ว เราก็จะไม่ใช้นะคะ เราก็ใช้แบบนี้ได้เลย พลาสติกลงไปเลยค่ะ แล้วก็เอาถั่วใส่อีกชั้นหนึ่ง หมดแล้วนะคะ ก็เอาแผ่นพลาสติกปิดหน้า แล้วก็เอาผ้าที่เราชุบน้ำแล้วเนี่ยค่ะ วางข้างบนเพื่อช่วยเก็บความชื้นนะคะ เนี่ยเราก็วางลงไป ช่วยเก็บความชื้น เสร็จแล้วก็รดน้ำค่ะ รดน้ำให้ชุ่มนะคะ เป็นอันเสร็จค่ะ ปิดฝา มาดูกันว่าเมื่อวานนี้เราเพาะถั่วงอกไว้เป็นอย่างไร ว้าว เริ่มแตกออกมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เริ่มมีรากมาแล้ว จากประสบการณ์ที่เราลองเพาะถั่วงอกดู ตอนแรกที่เขาแตกรากเขาก็จะผอมๆนิดนึงนะคะ พอเดี๋ยวเขาได้ความชื้นไปสัก 2-3 วันเดี๋ยวเขาจะค่อยๆอ้วนขึ้น อันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะคะ เนี่ยค่ะ เราทำไว้เป็นชั้นๆ อันนี้ชั้นสุดท้าย คือเศษที่เหลือค่ะ ลงให้ลงไปอยู่กับเพื่อนๆก็ได้ เศษที่เหลือไม่ต้องมี เอาฝาปิดเช่นเดิมนะคะ แล้วก็ปิดผ้าไว้เหมือนเดิมเพื่อช่วยเก็บความชื้น ไม่ยากเลยค่ะวิธีนี้ ตื่นมารดน้ำ แบบนี้ค่ะ รดน้ำใช้เวลาสักประมาณครึ่งนาทีนะคะ ครึ่งนาทีให้ความชื้นทั่วถึง แล้วก็ ปิดฝาเก็บแค่นี้เองค่ะ เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดตั้งแต่ทำมาค่ะ สะดวกกับเรามากๆ <laughs>